ค่ะ วันนี้น้องไบร์ทมางานที่ซีคอนบางแคนะคะ น้องไบร์ทมางาน Zero Degree Bangkok ณ จุดเยือกแข็งนะคะ จุดจำหน่ายบัตรกิจกรรมค่ะ ท่านละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เด็กต่ำกว่า เก้าสิบ เซนติเมตรเข้าฟรีค่ะ อันนี้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จักรยานสามล้อนะคะ วินสามล้อค่ะ ซีคอนบางแคฮอด้านล่างนะคะ น้องไบร์ทอยากนั่งไหม
อยากนี่ไงมันมีอยู่ในภารกิจ
สามล้อ ไหนหนูดูซิ มัน มี
Bright in Snow
ให้ประทับตาด้วย โอเค น้องไบร์ทไปยืนตรงจักรยานหน่อยสิคะ น้องไบร์ทอยากนั่งไหม เคยนั่งเปล่า อ่า เดี๋ยวลองดูเนาะ น้องไบร์ทขึ้นเลยนะคะ น้องไบร์ท ไป ถนนตีเพชรค่ะ แล้วก็เข้ามาในนี้ด้วยนะคะ ซีคอนบางแคค่ะ งานมีวันที่ สาม เมษาถึง ยี่สิบ เมษายนนะคะ ตอนนี้เรานั่งวินสามล้อนะคะ งาน Zero Degree Bangkok นะคะ ณ จุดเยือกแข็ง น้องไบร์ทมาถึงก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นถนนเจริญกรุงนะคะ น้องไบร์ทนั่งวินสามล้อมาถึงก่อนเลยค่ะ สนุกไหมน้องไบร์ท
หนุก
อยากนั่งอีกเปล่าล่ะ
ไม่อยาก
อยาก
Slide in snow
ฮะ จะนั่งสามล้อต่อเปล่า
มี slide in snow
ฮะ เดี๋ยวสิ อืมสามล้อ
Slide in snow
ไป <laughs> เมื่อกี้เรานั่งวินสามล้อแล้วนะคะ เมื่อกี้เรานั่งวินสามล้อแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนอะไรอ่ะ เราอยู่หัวลำโพงนะคะ น้องไบร์ทอยู่หัวลำโพง สถานีกรุงเทพ
ออปติมัส
เออ ซีคอนบางแคฮอลล์นะคะ จัดงานค่ะ น้องไบร์ทคะ น้องไบร์ทนั่งวินสามล้อสนุกไหมคะ ตอนนี้น้องไบร์ทจะทำกิจกรรมอะไรต่อน้องดูในกระดาษก่อนค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
ซับชิโร่รูม
อ่า
ห้อง
แล้วตรงนั้นมีตาประทับหรือเปล่าน้องไบร์ท
มันต้องใส่
มีรถตุกตุกด้วย น้องไบร์ทขี่รถตุกตุกไหมคะ <laughs> น้องไบร์ทขี่รถตุกตุกไหม <laughs> น้องไบร์ทไปยืนสิคะ น้องไบร์ท รถตุกตุกน้องไบร์ทจะขับไม่ใช่หรอ น้องไบร์ทจะขับตุกตุกไหม
แล้วก็หมวก
เอาเลือกหมวกค่ะ จะเข้าห้องเย็นแล้ว เอาหมวกอันนี้เหรอลูก เอาสีที่มันเข้ากันมีไหม น้องไบร์ทกำลังจะเข้าห้องเย็นนะคะ ห้องเยือกแข็งเลย น้องไบร์ทแต่งตัวอยู่ <laughs>
ถุงมือก่อน
น้องไบร์ทคะ น้องไบร์ทหันมาค่ะ ไป ตรงนี้เป็นจุดสแตมป์นะคะ อ่ะน้องไบร์ทถือลูกน้องไบร์ท ไป น้องไบร์ทไปเร็ว ห้องเย็น โอ้ อ๋อ ลื่นไหม ระวังลื่นลูก ระวังลื่น น้องไบร์ท เย็นมา ห้องเยือกแข็งลบห้าองศาเซลเซียส น้องไบร์ทคะ น้องไบร์ทอยู่ในห้องเยือกแข็งนะคะ ลบห้าองศาเซลเซียส ที่ซีคอนบางแคนะคะ เย็นไหมไบร์ท เย็นหรือเปล่า ระวังลื่นนะ <laughs> เย็นไหม <laughs> ใส่หน้ากากก่อนค่ะ ใส่หน้ากาก หน้ากากนะคะ หนาวไหม ไหนน้องไบร์ทเหลือกี่ด่าน น้องไบร์ทเหลือกิจกรรมอะไรที่น้องไบร์ทต้องทำ
เหลือไอบาร์เหลือสไลด์อิน
ไหนไหนขอดูกระดาษหน่อยค่ะ
สโน
นั่งรถสามล้อแล้ว เข้าห้องเยือกแข็งแล้ว เดี๋ยวไปรับไอบาร์ แต่บ่อบอลหนูไม่เล่นเนาะ บ่อบอลหนูไม่เล่น ติดลบห้าองศา
เย็นเจี๊ยบ
เออ
นี่ไอบาร์
ไปน้องไบร์ทไปไอบาร์ค่ะ น้องไบร์ทไปไอบาร์ น้องไบร์ททานอันไหนคะ
เดี๋ยวรอก่อนลูก เราเอาน้ำอะไร
น้องไบร์ทขอตัวทานน้ำก่อนนะคะ เป็นองุ่นโซดาค่ะ ไอบาร์มีองุ่นโซดานะคะ น้องไบร์ท บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ